สวัสดีครับ ช่อง BBFarm นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสายพันธุ์ริบบอนฟินกันนะครับ เรามาดูกันว่าลักษณะของเขาเป็นอย่างไร และเพาะพันธุ์ยังไงนะครับ ปลาหางนกยูงสายพันธุ์ริบบอนฟินนะครับ จะเป็นปลาที่มีอวัยวะเพศยาวนะครับ ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ ตามในภาพเลยนะครับ ตัวผู้ด้านบนและตัวเมียด้านล่างนะครับ ในคลิปนี้ผมยกตัวอย่างด้วย Tuxedo White Ribbon Fin แล้วก็ Pinku Ribbon Fin นะครับ การเพาะพันธุ์จำเป็นต้องเลือกตัวเมียที่มีริบบอนฟิน 1 ชุดนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวผู้ที่อวัยวะเพศปกตินะครับ อีกหนึ่งชุด เพื่อทำการผสมนะครับ ตัวอย่าง Tuxedo White Ribbon Fin นะครับ ตัวผู้ตัวนี้ไม่สามารถผสมได้นะครับ การผสมสายพันธุ์นี้จำเป็นต้องมีตัวผู้ที่มีอวัยวะเพศปกตินะครับ หรือฟินสั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเพศเมียนะครับ ที่มีฟินยาวปกตินะครับ สามารถใช้งานผสมพันธุ์ได้นะครับ ตัวนี้ ผมจะยกตัวอย่าง Purple Mosaic Ribbon Fin นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นชุดผสมเลยนะครับ จะมีตัวผู้ฟินสั้นแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเมียฟินยาวนะครับ เห็นไหมครับ ตัวฟินยาวตัวผู้มีความสวยก็จริงนะครับ แต่ไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเลือกซื้อและเพาะพันธุ์สายพันธุ์ริบบอนฟินได้อย่างถูกต้องนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ